สวัสดีครับมาติดตามผลการ qualify ของศึก MotoGP ในสนามที่ สาม ครับที่เพิ่งจบไปเมื่อค่ำคืนวันเสาร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานการณ์ที่ ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวกับการสตาร์ทในแถวหน้านะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการทุบสถิติลงไปเกิน หนึ่ง วินาทีจากปีที่แล้วของมาริก บีญาเลสนะครับ วันนี้ทุกท่านอยู่กับผมเกาวิโรจน์โปรโมครับ มาติดตามกันได้เลยครับกับเรื่องราวของการ qualify ในศึก MotoGP ครับไปครับ ที่นี่ครับ Circuit of the America ครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ยาวที่สุดของการแข่งขัน MotoGP แล้วครับ ในรอบ คิว หนึ่ง ครับ คนที่ผ่านเข้ามาได้ครับก็คือนี่เลยครับอเล็กมาเกส ก็ถือว่าทำผลงานได้ดีเลยครับอเล็กมาเกส แต่ว่าในรอบ คิว หนึ่ง เนี่ยน่าเสียดายตรงที่แบรดบินเดอร์เองครับนักแข่ง เค ที เอ็ม ไปพลาดล้ม ก็เลยทำให้พลาดโอกาสในการไล่กดเวลาครับ นี่คือฟาบิโอ กวาตาราโรครับ กวาตาราโรยังค้นหาความเร็วไม่เจอเลยครับ ก็พยายามอย่างยิ่งเลยครับ แต่ว่าเวลามันไม่ได้จริงๆครับสำหรับฟาบิโอ กวาตาราโร นี่ครับ นี่เป็นจังหวะของแจ็คมิลเลอร์ครับที่ไล่ตามมาได้ลมดูดจากแบรดบินเดอร์แล้วครับแจ็คในช่วงท้าย รวมไปถึงคนนี้ครับอเล็กมาเกส ช่วงท้ายจริงๆแล้วอเล็กซ์รินก็ทำผลงานได้ดีนะครับ แต่ไม่เพียงพอที่จะผ่านเข้าสู่ คิว สอง นี่ครับแจ็คมิลเลอร์ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับ ตามด้วยอเล็กมาเกส พิทไบเรอร์ก็ได้เฮแล้วครับ ลูกทีมนั้นผ่านเข้าสู่รอบ คิว สอง ต่อไปอีกคนหนึ่งครับ นี่เป็นใน pit ของเกรซินี่ครับ ลุ้นอเล็กมาเกสครับ ขณะที่ไฟโบกาตาโร่ครับ ดีที่สุดก็อันดับที่ หก แล้วครับ ก็จะได้ออกตัวจาก grid ที่ สิบหกสำหรับการแข่งขันในทั้งรอบ sprint แล้วก็รอบ main race ครับ แถมยังไปพลาดล้มในช่วงรอบสุดท้ายด้วยครับไฟโบกาตาโร่ครับ grip ล้อหน้ามันหายไปดื้อๆเลยครับ ลินจาวิทครับ team boss ของ Monster Yamaha ครับก็ประกาศอย่างเป็นทางการครับว่าสิ้นฤดูกาลนี้เขาจะลงจากตำแหน่ง team boss หลังจากที่ทำหน้าที่มาอย่างยาวนานถึง ยี่สิบหก ปี นี่ครับฟาบิโอกาตาโร่ล้มลงไปที่ turn หนึ่งครับ อ๋อนี่คือผลของรอบ คิว หนึ่ง ครับแจ็คมิลเลอร์เร็วที่สุดเลยครับสองนาที หนึ่งจุดห้าสี่หนึ่ง ครับ ตามด้วยอเล็กมาเกสครับสองนาที หนึ่งจุดห้าห้าสาม ก็ไล่ลงไปก็จะได้ออกตัวจาก grid ที่ สิบสาม เป็นต้นไปครับ นั่นก็คือทางด้านของราอูเฟรนเดส มิเกลโอเลราครับ ซึ่งเดี๋ยวจะสรุปในช่วงท้ายอีกครั้งหนึ่ง มาดูในรอบ คิว สอง ต่อครับ คิว สอง ครับ ก็จะเหลือ สิบสอง คนนะครับ คนที่รออยู่ก็จะมีฮอร์เก้มาติน โมริกเบียเลสนะครับ รวมไปถึงมาร์คมาเกส ฟรานเชสโกบัญญายา เปโดรคอสตาครับ อาเลส เอสปาการโร ฟรังโก มอเนลลี่ครับ เอเนียบัสนินี รวมไปถึง สอง หนุ่มจาก วี อาร์ สี่สิบหก ครับ ฟาบิโอ ดิจิอานันโตนิโอครับ รวมไปถึงมาโกเบเซกี้ คนที่เข้ามาสมทบ สอง คนครับ จาก คิว หนึ่ง นั่นก็คือแจ็คมิลเลอร์ และก็อเล็กมาเกสครับ ไปดูครับ สิบห้า นาทีของการ qualify ในรอบ คิว สอง ครับ ที่ออสติน ออกมามาร์คมาเกสเนี่ยครับ พยายามดูดมาตามมาร์คมาเอ่อตามตัวของฮอร์เก้มาตินก่อนครับ มาตินภาวะพะวงอยู่นิดนึงครับ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มที่จะกดเวลากันครับ นี่เป็นฟรานเชสโกบัญญายา และมาตินไปพลาดล้มครับ ครั้งแรกอยู่ในโค้ง สิบเอ็ด ครับฮอร์เก้มาติน มาร์คมาเกสไล่ตามมาครับ ขณะที่มาริเบียเลสขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับ มาร์คมาเกสอันดับสอง แทบจะวิ่งอยู่ในวินาทีเดียวกันเลยครับ สองนาทีศูนย์หนึ่งสองสี่สาม แล้วก็สองนาทีหนึ่งจุดสองหกหกครับ ห่างกันแค่เสี้ยววิครับ แฟรงกี้คาเชดี้ครับ ซึ่งเป็นหัวหน้าช่างของมาร์คมาเกสก็นั่งจดๆครับ เลคเชอร์ดูข้อมูลอยู่ แล้วช็อกอีกครั้งหนึ่งครับ โอ้โห ฮอร์เก้มาตินไปพลาดล้มอีกทีหนึ่งครับ เป็นการล้มสองครั้งในช่วงประมาณ เจ็ดแปด นาทีแรกครับ ครั้งแรกล้มอยู่ในโค้งที่ สิบเอ็ด ครั้งที่สอง ฮอร์เก้มาตินพลาดล้มในโค้ง ยี่สิบ ครับ โค้งสุดท้าย ก็สุดท้ายต้องวิ่งกลับมาที่ pit แล้วครับ ต้องใช้รถแข่งอีกคันออกไปทำการจับเวลาครับ นี่ครับ ฮอร์เก้มาติน สถานการณ์คล้ายๆกับมาร์คมาเกสในปีหนึ่งแล้วครับ แต่ปีนั้นเนี่ยมาร์คได้ pole ด้วยนะครับ สภาพรถของฮอร์เก้มาตินครับ เบียเลสเองมีโอกาสคว้า pole สูงมากครับ และนี่คือฮอร์เก้มาตินครับ ยังไม่มีเวลาบันทึกเลย ก็ต้องมาดูจะไล่ตามขึ้นมาได้แค่ไหนครับฮอร์เก้มาติน นี่เป็นเปโดรคอสตา เด็กหนุ่มคนนี้น่าจับตามองมากครับ มาร์คมาเกสครับ ค่อนข้างมั่นใจเลยทีเดียวครับ ออกมาครับในช่วงท้ายฮอร์เก้มาตินครับ มีดิเจนันโตนิโอครับ แจ็คมิลเลอร์ ข้างหลังนู่นเป็นเบสซี่แล้วก็เปโดรคอสตา มาร์กออกมาแล้วครับ แล้วก็มีพลาดล้มไปคนหนึ่งครับ นั่นก็คืออาเลสเอสปาการโรที่โค้งสองครับ อาเลสเองก็อยู่ระหว่างรอตัดสินใจเรื่องอนาคตครับ ว่าจะต่อสัญญากับอพิเลียหรือเปล่า แล้วก็มีข่าวว่าเขาอาจจะต้อง retire หลังสิ้นฤดูกาลนี้ นี่เป็นเปโก้ครับ ช่วง run ที่สองอยู่อันดับห้า และมีโอกาสขึ้นแถวหน้าด้วยครับ เปโก้ ขึ้นมาอันดับสามครับ นี่จังหวะที่อเลชล้มที่โค้งสอง ก็น่าเสียดายครับขณะที่มาริเบียเลสครับ รอบนี้ครับโอ้โหกดแถบแดงมาครับผ่านสอง sector เร็วขึ้นจุดสองหกครับ แล้วสาม sector เร็วขึ้นจุดสามครับขณะที่มาโกเบเซกี้นั้นไปพลาดล้มที่โค้งหนึ่งทำให้นักแข่งหลายคนนั้นโดนลบเวลาไป แล้วดูครับมาริเบียเลสเป็นคนแรกในสุดสัปดาห์นี้ครับที่กดเวลาลงไปถึงสองนาทีศูนย์ครับ นี่ครับเวลาใหม่สองนาที ศูนย์จุดแปดหกสี่ ทุบสถิติเดิมครับ ลงไปกว่าหนึ่งวินาทีเลยครับ สำหรับมาริเบียเลส เร็วจริงๆครับส่วนฮอเก้มาตินออกมาในช่วงท้ายเองก็ทำเวลาได้ดีใน sector แรกครับเปโดรคอสตาอีกคนหนึ่ง นี่ครับอคอสตา และสุดท้ายจบตรงนี้ครับเปโดรคอสตาไต่ขึ้นมาอันดับสองตามด้วยมาร์คมาเกสครับอยู่อันดับที่สาม มาร์คมาเกสในช่วงท้ายเนี่ยมีมีโอกาสที่ไล่กดเวลาด้วยครับแต่ว่าท้ายที่สุดโดนธงเหลืองลบเวลาไป ก็ จบด้วยการสตาร์ทแถวหน้าครับมาร์คมาเกสขณะที่ฮอเก้มาตินได้ออกตัวจาก grid ที่หก นี่ครับแล้วดูเวลาของบริเบียเลสครับโอ้โหเร็วมากครับ สองนาที ศูนย์จุดแปดหกสี่ ครับ สถิติเดิมเนี่ยปีที่แล้ววิ่งอยู่สองนาที หนึ่งจุดแปด นะครับแต่ว่า สถิติของของฮอเก้มาตินทำไว้ในวันศุกร์สองนาที หนึ่งจุดสาม ครับก็เลยทำให้บริเบียเลสนั้นเร็วกว่าสถิติของฮอเก้มาตินอยู่จุดห้าแล้วก็เร็วกว่าสถิติเดิมในปีที่แล้วของเปโกมานายาอยู่หนึ่งวินาทีถ้วนๆโอ้โห โหดจริงๆมาดูครับ สรุปผลของการ qualify ครับก็ตรงนี้เลยครับ มาริเบียเลสได้ pole ไปครองครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมจริงครับมาริเบียเลสด้วยเวลาต่อรอบครับสองนาที ศูนย์จุดแปดหกสี่ โหดมากครับแล้วก็เป็น pole แรกของเขาในฤดูกาลนี้เลยครับมาริเบียเลสตามด้วยเปโดรคอสตาดอกแถวหน้าครับ อันดับที่สามก็คือมาร์คมาเกสครับแถวหน้าปีนี้น่าสนใจครับกับการแข่งขันที่ออสติน มาร์คมาเกสชนะมาแล้วเจ็ดครั้งต้องมาดูว่าจะสามารถ สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมได้หรือเปล่าในปีนี้ครับ แถวที่สองมีฟรานเชสโกมันดายาครับตามด้วยเอเนบาสเซนีแล้วก็ฮอเก้มาติน แถวที่สามครับอเลสเอสปาการโรตามด้วยฟาบิโอดิจานโตนิโอแล้วก็ฟรังโกโมเนลลี่ครับ grid ที่สิบเป็นของมาโกเบเซคี grid ที่สิบเอ็ดครับแจ็คมิลเลอร์ครับสิบสองเป็นอเล็กมาเกสครับสิบสามราอูเฟรนเดสสิบสี่มิเกลโอเลราครับ grid ที่สิบห้าครับอเล็กซ์รินสิบหกฟาบิโอควาตาราโร สิบเจ็ดแบดมินเดอร์ครับ grid ที่สิบแปดเป็นของออกุสโตเฟรนันเดส แล้วก็กลุ่มหลังครับ สิบเก้าเป็นโยฮันซาโก้ครับยี่สิบจวนเมียยี่สิบเอ็ดก็เป็นของทากะนากามิครับยี่สิบสองลูก้ามารินีครับ สี่ grid สุดท้ายเป็นรถแข่ง Honda ทั้งหมดเลยน่าสนใจมากครับว่าจะสามารถยกระดับขึ้นมาได้ไหมครับสำหรับ Honda นี่เป็น best sector ครับ sector หนึ่งเป็นมาตินตามด้วยคอสตาแล้วก็เบียเลสครับ sector ที่ สอง เป็นเบียเลสตามด้วยมาเกสแล้วก็อเลชเอสปาการโรครับ sector สามมีเอเนียบาสเตนี่ครับมาร์คมาเกสแล้วก็เปโดรคอสตาครับ sector สี่เป็นมาริเบียเลสเอเนียบาสเตนีแล้วก็อเลชเอสปาการโร รถอาพิเลียทำผลงานได้ดีนะเนี่ยแทบจะทุก sector เลยนะครับ และดู Ideal Lap Time ครับสองนาที ศูนย์จุดหกหกหนึ่ง ครับ เร็วกว่าเวลาของมาริเบียเลสที่เป็น All Time Lap Record อยู่ ศูนย์จุดสองศูนย์สาม วินาทีเท่านั้นเอง นี่ครับโฉมหน้าของเจ้าของ pole ครับมาริกเบียเลสครับ ก็ต้องมาดูแล้วครับว่าในการแข่งขันรอบ main race ซึ่งจะมีขึ้นในตีสองวันอาทิตย์นี้ครับเบียเลสจะยังคงสามารถทำผลงานได้ดีหรือไม่ หลังจากที่สนามที่แล้วที่ปอร์ติเมานั้นรถแข่งไปมีปัญหาจนพลาดโอกาสขึ้นโพเดียม มาร์คมาเกสได้ออกตัวแถวหน้าครับ สร้างโอกาสที่จะได้ขึ้นโพเดียม แล้วก็อาจจะคว้าชัยชนะได้ รวมไปถึงตัวของเปโดรคอสตาที่ออกตัวแถวหน้าครับ ขณะที่กลุ่ม จี พี ยี่สิบสี่ ออกตัวจากแถวที่ สอง ทั้งหมดเลยครับ มาติดตามกันดูครับ sprint race ตีสามคืนวันเสาร์ main race ตีสองคืนวันอาทิตย์ ตอนนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ